ว่าเป็นแฟนเรื่องที่ 5 เรื่องนี้อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการรับบทเป็นใครเชิญครับ
สวัสดีครับมอสครับผมรับบทเป็นลีครับ
สวัสดีครับผมอิสแบงกี้นะครับรับบทเป็นยูครับ
มา มอสแบงค์ จังหวัดที่คุณไปถ่ายทำฮิ มันคือจังหวัดอะไรฮิ
เฉลยเลย จังหวัดระยองครับ
ระยองนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนน่าจะ เคยไปแหละ แล้วมันจะนำเสนอออกมา location ที่เราไปถ่ายมันคือที่ไหนยังไงครับ
ผมยังไม่เคยไปเลยฮะ
คือ
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิต
คุณไม่เคยไประยอง
แค่เคยผ่าน
เคยผ่าน
ใช่ครับ
เพราะว่าไปพัทยาก็ไม่ผ่านระยองไปไหนวะจันทร์ ไปคุณผ่านระยอง
ไปจันทร์ฮะไปจันทร์
ไปจันทร์อ๋
ใช่ครับ
บ้านผมอยู่จันทบุรี
ออย่างนี้เราแบงค์เราก็ผ่านบ่อย
ผ่านบ่อยครับแล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวระยองแบบจริงจังเลย
ครั้งนี้ไปถ่ายทำก็เลยมีโอกาสได้เที่ยว
ใช่จะบอกว่า location ว้าวมากคือว้าวเลยว้าวซ่าคือด้วยความที่พวกเราอ่ะไปแบบน้องฮอซ่าคือด้วยความที่พวกเราอ่ะไปเที่ยวกันบ่อยมากแล้วก็เขาเรียกว่าทะเลอ่ะหรือว่า ชอบไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมพอเราไปที่ระยองแล้วเราได้ไป อะไรนะเธอ
ฮะ
มันชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไร
มันจะเป็นผาหนึ่งไปดูในซีรีส์นะครับสวยมากคือสวยที่สุดที่เคยไปดูพระอาทิตย์ตกมาเลยอ่ะ
แป๊บพี่ออยผ่าอะไรครับ
เขาแหลมย่าครับ
คุณ
อันนี้เลย
เออตรงนี้แหละ
<laughs> กลัวจะจำไม่ได้อ่ะมันคือเขาแหลมอะไรนะ
คือ
เขาแหลมย่า
อ๋อสวยมาก
มันสวย
สวยมากครับ
มากครับมันคือมองเห็นทะเลกว้างๆแล้วก็คือมีแหลมออกมาแล้วก็มีหญ้าเขียวทั้งเขาเลยถ่ายมาเหมือนอยู่ต่างประเทศ
ใช่แล้วหญ้าบางต้นเป็นสีฟ้าด้วย
ใช่ ใช่หญ้าเป็นสีฟ้าครึ่งเขา
คือมันแบบ มันไม่ได้
นี่ คุณโกหกว่าเนี่ยหญ้าเป็นสีฟ้า
ไม่
ไม่ได้โกหก
คือ texture ของหญ้าปกติเราจะเห็นเป็นสีเขียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
หญ้าที่ไหนเป็นสีฟ้าวะเดี๋ยวก่อน
แต่ว่า นี่ไงกำลังจะอธิบายให้ฟังว่ามันมี texture บางอย่างที่เวลาโดนแสงแล้วอ่ะมันทำให้ดูเป็นสีฟ้า
อืม
ซึ่งในมุมเราอ่ะด้วยความที่เราชอบแฟชั่นเราแบบหุ้ย อะไรอ่ะ ฉันพูดอะไรผิด
<laughs>
คือพอถ่ายรูปไปแล้วมันเหมือนอยู่ต่างประเทศมากเรารู้สึกว่าหุ้ยที่ระยองมีที่ที่สวยขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยมี
คุณกำลังจะบอกว่ามันมี texture คือถ้าเกิดเราอยู่ข้างล่างมองหญ้าทั่วไปก็จะเขียวแหละแต่ถ้าเกิดคุณขึ้นไปบนเขาตรงนี้แล้วถ่ายรูปมันมี reflect จากแสงอาทิตย์
ใช่
มันจะกลายเป็นสีฟ้าทั้งหมด่เลย
ใช
ออกค่อยเข้าใจหน่อยตอนแรกก็บอกหญ้าสีฟ้าว่าโกหกแน่ๆไม่เชื่อ เออมันน่าสนใจที่เที่ยวนี้สวย
ใช่ครับ
และอาหารล่ะครับ
อาหารใช่ไหมครับ
แบงค์กินเยอะมากดูในซีรีส์เลยฮะดูในซีรีส์เหมือนจะกินน้อยนะแต่ของจริงคือกินเยอะ คือพี่ทีมงานคำว่าเติมไม่พอไม่พอไม่พอมันคือผักกระชับครับผม
เดี๋ยวโอ้โหชื่อแปลกมาก
นี่เลย
ผักกระชับ
ผั กกระชับ
ใช
ผักกระชับ
่ ต้นเป็นเหมือนต้นทานตะวันอ่อนแต่รสชาติจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ละกันผมเคี้ยวเข้าไปมันมีกลิ่นเหมือนกินถั่วฝักยาว
เฮ้ยผมชอบคุณอธิบายเห็นภาพดี เพราะฉะนั้นตั้งทั้งต้นรูปร่างหน้าตารสชาติเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ
แล้วก็ แบงค์ชอบมากแค่นี้ฮะ
แบงค์ชอบมาก
แบงค์ชอบมาก
กินแล้วกระชับไหม
อะไรนะฮะ
กินแล้วมันกระชับไหม
ในเรื่องของ
ก็ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่
อ๋อกระชับ
คุณคิดถึงอะไร ผมก็เอาคุณเล่นคู่กันมันก็ต้องกระชับความสัมพันธ์ไง
ไม่ก็เป็นเรื่องปกติกินข้าวด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้น
อ๋อแล้วมีที่ไหนที่คุณประทับใจอีกในจังหวัดระยองเพราะ
มี
ถ้าเรานึกถึงระยองผมนึกถึงแต่ เกาะ
อ่าเกาะนะฮะ
ใช่ ใช่คือ
เสม็ด
คือ
ผมขอพูดเอ้ยพูด <laughs> ผมขอพูดคือระยองไประยองคือนึกถึงทะเลอุตสาหกรรมต่างๆใช่ไหม
ใช่ใช่โรงงาน
แล้วมันก็มันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยคนไปเที่ยวเยอะมากทะเลสวยแต่อีกหนึ่งอย่างที่ตามมากับคนที่ไปเที่ยวคือขยะ
ฮะ ใช่ เอ้ยโหอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่
ใช่
แล้วเราอยากจะบอกว่าไม่จริงๆไม่ใช่แค่ที่ระยองนะครับคือหลายๆที่เลยอยากฝากบอกแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักแสดงด้วยกันคือเวลาเราไปเที่ยวอ่ะสิ่งที่สำคัญเลยคือความรับผิดชอบในการ
ทุกที่แหละ
ทิ้งขยะของตัวเองหรือว่ารักษาเขาเรียกว่าขยะของตัวเองให้ถูกต้อง
เออ
คืออย่างที่ผมไปถ่ายครั้งเนี้ยสิ่งที่ผมได้กลับมาเลยความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเสื้อที่ผมใส่อยู่นะครับ
เออ
ทุกคนรู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยใช้ขวดพลาสติกเพียงแค่8ใบในการทำ ซึ่งสำหรับผมคือว้าวมากเพราะว่าการที่จะให้พลาสติกย่อยสลายไปใช้เวลาถึง450
ครับ
ปี
จริง
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรอ
ใช่เราก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อดีกว่า
เราสามารถ ใช่เราสามารถประยุกต์เป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นแบบหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ซึ่งเขาพยายามจะเขาเรียกว่ามีการ reuse ใช้มีการใช้นวัตกรรมที่ทำให้ขยะเกิดประโยชน์มากสุดซึ่งสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ผมได้รับจากการไปทำเขาเรียกว่าซีรีส์ในเรื่องนี้เลย
เออ CSR ในครั้งนี้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการลดปัญหาขยะลดโลกร้อน คือถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปผมเคยไปแบบคอนเสิร์ตมหกรรมคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเนาะ Summer Sonic ผมชื่นชมคนญี่ปุ่นมากเพราะว่าเขาทำเป็นนิสัยในการแยกขยะ ในการทิ้งทั้งขวดพลาสติกเอาฝาทิ้งอันหนึ่งขวดอันหนึ่งฉลากอันหนึ่งแล้วเขาก็จะทำให้บ้านเมืองของเขามันน่าอยู่ ประเทศไทยมีทรัพยากรที่ดีคือสถานที่ท่องเที่ยวอาหารที่ดีของเราขึ้นชื่อในเรื่องของการให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับประทานแต่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นจะคงอยู่ได้และยั่งยืนเราจะต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
ในการดูแลมันครับเริ่มที่ตัวเองอย่างที่เมื่อกี้น้องแบงค์บอกก็คือไป ดูแลขยะของตัวเอง เข้าใจแหละว่าไปก็อยากกินอะไร แต่ถ้าเกิดกินแล้วทิ้งไม่เป็นที่ปุ๊บความสวยงามตรงนั้นอาจจะหายไป
ใช่ คือบางครั้งเราไปเที่ยวสถานที่ที่สวยมากๆแล้วเราไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองมันจะทำให้คนที่เขามาเป็นคนต่อไปอาจจะมองตรงนั้นไม่สวยไปเลยก็ได้เพราะว่าขยะของเราเพราะฉะนั้นอ่ะ
จริงครับ
ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนอ่ะต้องเดินไปเพื่อไปเก็บขยะของคนอื่นอาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่ใครทำก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ผมอยากแนะนำให้แค่รับผิดชอบในขยะของตัวเองแล้วก็อยากให้เรียนรู้เรื่องขยะเยอะๆเพราะว่าสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปเสื้อตัวนี้มันสวยมากนะสำหรับผมอะ
ดีมาก จริง
มันใช้ขวดพลาสติกแค่8ขวดเพราะฉะนั้นเราสามารถต่อยอดจากสิ่งที่คุณคิดว่ามันไร้ค่าทำให้เกิดมีค่ามีประโยชน์ได้
ครับ
ใช่ครับ
พี่ก็เคยมีพี่ก็สั่งซื้อมาเหมือนกันรองเท้าแตะที่ทำจากขยะ5 กิโล หนักมาก สุดยอดคู่ละ800พี่ซื้อมาเหมือนกันช่วยลดขยะที่ท้องทะเลแต่จริงๆนะเพราะว่าบ้านเมืองเราสวยถ้าเกิดเราไปโอ้โหทะเลสวยทะเลปั๊บขยะลอยผ่านมา
<laughs> ครับ
มันไม่จืด
ใช่แล้วผมขอชื่นชมแบบที่ระยองคือด้วยความที่ที่นั่นมีการให้ความรู้เกี่ยวกับขยะเยอะมากเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่ระยองอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนแบบช่วยกันรักษาทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเขาสวยงามที่ผมไปนะไม่มีขยะสักชิ้นเลยอ่ะ
ฮะ ครับ อืม โอ้
คือเป็นอะไรที่ประทับใจมากเราเป็นคนท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปอ่ะ
ฮะ
เราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบลบขยะ
ครับ
ในแอปพลิเคชัน
อันนี้ลบอย่างเดียวคือลบเพื่อนที่ไปด้วย
<laughs> ใช่
<laughs> วิวจะได้สวย
ใช่
เป็นถึงเรื่องที่น่าสนใจ ทางผู้จัดครับเรื่องนี้แน่นอนน้องพูดมาขนาดนี้ต้องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่แฝงเข้าไปเราสอดแทรกเข้าไปยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เรียกว่าพูดกันไปเกิดหมด
ครับไม่สงสารคุณปั้นเลย
ครบ ไม่เหลือ ให้พูดนะ ก็อย่างที่พูดไปนะฮะว่าเดี๋ยว
เออ